รอบนี้ถ้าแพ้ก็เสียเมืองเลยนะ ถูกความชั่วครอบงำเมืองเลยนะ ความชั่วยึดเมืองเลย นะอบายมุขยึดเมืองเลยการพนันยึดเมืองเลยนะ และพวกอยุติธรรมยึดเมืองเลยนะถ้าทำลายกระบวนการยุติธรรมได้ก็ พวกอยุติธรรมพวกมารยึดเมืองเลยรอบนี้ ถ้าเสียกระบวนการยุติธรรมให้กับมารนี่นะ ให้กับความอยุติธรรมให้กับมารนี่ก็เสียเมืองเลยนะ จะตีเมืองไหนเนี่ยตีกระบวนการยุติธรรมแตกนี่จบหมด ตีกระบวนการยุติธรรมแตกจบหมด ไม่มีอะไรจะคุ้มครอง สังคมประเทศชาติได้สังคมจะแตกเลยพ่ายแพ้เลยเศรษฐกิจพังหมดสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจสังคมพังหมดไม่มีเหลือ ตีตีด้วยการทำลายกระบวนการยุติธรรมนี่พินาศหมดเลย นะ กระบวนการยุติธรรมก็เอาความอยุติธรรมเข้ามาตีเข้ามาทุบ นะ อย่างนี้เป็นต้นเรียบร้อยพังหมด เอาความไม่ซื่อสัตย์ ของผู้ดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรม นะเข้ามาตีจะ รับใต้โต๊ะก็ตามจะมีอำนาจใดโน้มน้าว นะเหนี่ยวนำหรือ ครอบงำก็ตามนะ อยากทำลายบ้านไหนเมืองไหนทำลายกระบวนการยุติธรรมให้ได้จบหมดไม่มีเหลือ นะรับรองประเทศนั้น เศรษฐกิจสังคมพินาศหมดไม่มีเหลือ กับจะทำลาย นะมันจะทำควบคู่กันกับอบายมุขนี่เอาการพนันเข้าไปให้ได้มากที่สุดนะ อยากทำลายบ้านไหนเมืองไหนนะเอาการพนันเข้าไปให้ได้มากที่สุดรับรองพินาศไม่มีเหลือ พินาศไม่มีเหลือ ยิ่งทำสองอย่างคู่กันได้นะทำลายกระบวนการยุติธรรมกับเอาการพนันเข้าไปเท่านั้นแหละ เอาเข้าไปให้เยอะที่สุดเลยทำสองอย่างนี้คู่กันไป รับรองเลยเศรษฐกิจสังคมพินาศหมด นะมารครองเมืองเลยแหละนะไม่ต้องได้ผุดได้เกิดกันเลยแหละ นะ ชาติศาสตร์กษัตริย์และ ความเป็นอยู่อยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนจะพินาศไปทันทีเลย นะเศรษฐกิจสังคมต่างๆพินาศหมด พินาศยังไงเอาไล่ไปตั้งแต่กระบวนการยุติธรรม เอากระบวนการยุติธรรมก่อน เนี่ยอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ยทำชั่วเนี่ยโกงก็หกหมื่นล้านเลยเนี่ย โกงก็หกหมื่นล้านเลยนี่คุณทักษิณเนี่ย โกงก็หกหมื่นล้านเลยโกงภาษีประชาชนก็โกงเงินประชาชนทั้งประเทศศาลตัดสินแล้ว โกงก็หกหมื่นล้านเลยนะ แล้วตัดสินแล้ว ไม่ต้องรับโทษเลยไม่ต้องเข้าคุกแม้แต่วันเดียว ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวคิดดูสิ โอ้โห โดยไป เนี่ย ไปครอบงำแพทย์ใช่หรือไม่ ว่าไปครอบงำแพทย์ นะจะครอบงำโดยวิธีใดก็แล้วแต่ให้ ขาดจริยธรรม แล้วก็ให้ข้อมูลผิด อย่างนี้เป็นต้นให้ข้อมูลเท็จ ใช่หรือไม่ อย่างนี้เป็นต้นนะ เสร็จแล้วเป็นไงก็ โอ้กฎหมายไทยก็บอกว่าถ้า เจ็บป่วยวิกฤตนี่นะเป็นนักโทษเจ็บป่วยวิกฤตหนักไม่ต้อง นอนคุกละไม่ต้องอยู่ในคุก ไม่ต้องอยู่ในเรือนจำหรอกไปนอนโรงพยาบาลได้ แบบนี้ก็สบายแล้วนอนโรงพยาบาลจนกว่าจะหมดโทษ แล้วใครเขาก็ไปตรวจสอบไม่ได้อีกความลับผู้ป่วยอีกเอาอ้างไปเรื่อย จริงๆตรวจสอบได้แต่อ้างกันเนี้ยน่ะอ้างไปเรื่อย อ้างไปตรวจสอบก็ไม่ได้ ถ้าครอบงำได้นะ โอ้โหตรวจสอบก็ไม่ได้นี่เป็นต้น แล้วเป็นไงที่นี่จะทำชั่วอะไรก็ทำสิจะโกงขนาดไหนก็โกงสิจะทำชั่วขนาดไหนก็ทำสิทำเสร็จเป็นไงไปครอบงำแพทย์ให้ออกใบรับรองออกความเห็นออกใบรับรองออกเอกสารต่างๆยืนยันว่า ป่วยหนักทั้งๆที่ไม่ได้ป่วยหนักอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ไม่ต้องนอนคุกแล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลสบายๆใครไปตรวจไม่ได้จะหนีไปไหนก็ได้ตอนไหนก็ได้สบายเลย ที่เขาจะหมดโทษ จับได้อีกเป็นไงจับได้อีกก็บอกป่วยหนักอีกไปนอนอีกจะทำไมอ่ะใช่ไหมจะไปโผล่หน้าที่ไหนจับมาอีกก็จับสิจับได้จับไป จับได้ก็จับไปสิก็บอกป่วยหนักอีก ป่วยหนักอีก ก็ไปนอนโรงพยาบาลอีกก็ไม่ต้องเข้าคุกเลยจะไปยากอะไรล่ะป่วยหนักตลอด นะอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วไปไหนก็แล้วแต่ก็ไปโตเตะที่นู่นที่นี่ก็แล้วแต่ถูกจับอีกก็ไม่เป็นไรจะไปกลัวอะไรล่ะ จะไปกลัวอะไรถูกจับเมื่อไหร่ก็ป่วยหนักเมื่อนั้น ไม่กลัวอะไรใช่ไหม ออกไปอีกจะเจอเจอคดีกี่ล้านคดีก็ป่วยหนักทุกที มันก็ไม่เห็น <laughs> มันจะเป็นอะไรไปล่ะก็สบายสบาย ทีนี้คนก็จะทำชั่วได้อย่างสบายสบายมีช่องทางทำชั่วแบบนี้เป็นไงโอ้โหพวกชั่วๆทั้งหลายได้ใจเลยทีนี้นะมารวมกลุ่มกับคนชั่วนี่เลยมารวมกลุ่มกันเลยโอ้โหหรือว่าใครไปทำชั่วมาไม่อยากติดคุกก็มารวม กับกลุ่มนี้เลยใช่ไหมหัวหน้าชั่วแก๊งชั่วนี่เลยใช่ไหมมารวมกลุ่มแบบนี้ได้เลยแล้วก็ครอบงำหมอได้เลยใช่ไหมให้หมอออก ใบรับรองเหมือนกันออกความเห็นเหมือนกันแสดงหลักฐานเหมือนกันว่าป่วยหนักป่วยหนักป่วยหนักไม่ไงไม่ต้องนอนคุกเลยสบายจะตาย นะอย่างนี้เป็นต้นเพราะคนชั่วก็ทำชั่วเอาทำชั่วเอาอยากขูดรีดใครข่มเหงใครก็ทำได้หมด จะทุจริตแบบไหนแบบไหนขี้โกงเงินประชาชนแบบไหนแบบไหนก็ทำได้หมดนะจะไปขูดรีดกับข้าราชการใครอยากเลื่อนชั้นเอาเงินมาจ่ายมาจ่ายมาจ่ายแล้วค่อยให้เลื่อนชั้นโอ้ได้เงินเยอะแยะไปหมดก็ต่อให้ถูกจับได้ไม่ถูกจับกันแล้วไปถูกจับได้เป็นไงโอ้ก็ ป่วยหนัก ใช่ไหมไปขูดรีดประชาชนอย่างโน้นงี้ขูดรีด นักธุรกิจอย่างโน้นอย่างนี้ประชาชนอย่างโน้นงี้ ถูกจับได้ก็ป่วยหนัก นะอย่างเงี้ย นักการเมืองข้าราชการโอ้จะอนุมัติอะไรให้ใครก็เรียกเงินใต้โต๊ะได้สบายสบาย สบายสบาย นะจะไปทำชั่วแบบไหนล่ะไปเรียกสวยจากพวก ทำผิดกฎหมายต่างๆได้เงินมาต่อให้ถูกจับได้ก็ไม่มีปัญหามีปัญหาอะไร นะป่วยหนักนอนโรงพยาบาลไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ สบายไหมล่ะ ความชั่วก็ระบาดไปทั่วเลยกระบวนการยุติธรรมถูกทำลายไปอย่างเงี้ย ประชาชนสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วนั่นนี่เขาก็สูบเงินไปรวมไว้กับเขาและพรรคพวกของเขา สูบเงินไปหมดน่ะ ด้วยวิธีการต่างๆชั้นเชิงต่างๆเงินภาษีประชาชนหรือแม้แต่เงินของประชาชนต่างๆก็ถูกสูบเข้าไปสูบเข้าไปสูบเข้าไป ไปรวมไว้กับเขาประชาชนก็ขาดแคลนเงินแล้วไม่มีเงินใช้เพราะเขารวยเอารวยเอาประชาชนจนเอาจนเอา แล้วเขาก็ครอบงำ พวกอะไรเขาเรียกว่าอะไรสาธารณูปโภคต่างๆ พวกน้ำไฟ นะอย่างนี้เป็นต้นหรือพลังงานต่างๆแก๊สน้ำมันนู่นนี่ก็อนุมัติให้กับคนกันเองของเขาไปทำ ฟันกำไรสู่ประชาชนไปกี่ปีกี่ปีก็ทำไปสิ สบายนะกอบโกยเงินได้เยอะแยะไปหมดประชาชนจนเอาจนเอาโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันค่าแก๊สอะไรแพงไปหมดแพงทั้งแผ่นดิน แพงไปหมดลำบากไปหมด หมดเงินกันลงทุนสูงกันเป็นไงพอลงทุนสูงอ่ะก็ต้องค่าใช้จ่ายสูงเงี้ยต้องไปจ่ายใต้โต๊ะอีกต่างหากโอ้ยก็จะทำอะไรอะไรได้หมดเงินหมดทองค่าลงทุนสูงเป็นไงลงทุนสูงก็ต้องขึ้นราคาสินค้าบริการสูง สูงเสร็จจะไปขายได้ไหมล่ะทีนี้ไปขายก็ไม่ได้จะไปขายยังไงขายก็ไม่ได้ มันแพงอะไปขายให้ใครล่ะแพงมันก็ขายไม่ออกเพราะคนอื่นก็ไม่มีเงินกันหมดแล้วก็เจ๊งกันหมดเลย ทำธุรกิจอะไรก็เจ๊งหมดเลยประชาชนไม่มีเงินใครจะมาลงทุนล่ะในประเทศใครจะมาลงทุน ลงทุนก็จะไปขายสินค้าบริการให้ใครก็ต้องหยุดการลงทุนกันทั้งนั้นนะก็เจ๊งกันระเนระนาดเลย ข้าวยากหมากแพงหยุดการลงทุนกันปิดกิจการกันมันขายไม่ได้ เห็นไหมล่ะมันพินาศไปหมดเลยนะเนี่ย มันก็จะพินาศไปหมดเลยเลวร้ายไปหมดพินาศไปหมด อย่างนี้เป็นต้น นักลงทุนก็ไม่มาลงทุนที่ลงไปก็ขายไม่ได้ก็เจ๊งกันไป อย่างนี้เป็นต้น ไปไม่รอดก็จะสร้างปัญหาต่างๆเยอะแยะตามมาหมด แถมเขาเปิดการพนันออนไลน์ก็ได้ เปิดบ่อนการพนันได้ด้วยทีนี้ โอ้โหเป็นไงเปิด บ่อนการพนันคาสิโนได้ถูกกฎหมายเลย เปิดการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายได้เป็นไงโอ้โหไปทำชั่วอะไรอะไรอะไรมาตอบคำถามสังคมไม่ได้เดินเข้าบ่อนเลยง่ายดีน่าบอกว่าเล่นได้จบเงินชั่วกลายเป็นเงินบริสุทธิ์ทันทีเลยงานเงิน ทำทุจริต นะต่างๆอาชญากรรมต่างๆจะค้าขายยาเสพติดค้าขายมนุษย์ค้าขายอะไรอะไรนะค้าขายของเถื่อนยังไงทำอะไรอะไรขูดรีดใครยังไงคดโกงอะไรยังไงทำชั่วยังไงยังไงโอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงเงินกันได้เท่าใดเท่าใดไม่มีปัญหาเลยนะ ตอบคำถามใครไม่ได้ก็เดินเข้าบ่อนเลย เดินเข้าบ่อนเลยนะบอกเล่นได้ ฟอกเงินกลายเป็นเงินบริสุทธิ์เงินผิดกลายเป็นเงินบริสุทธิ์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันโอ้โหอาชญากรรมมันจะเต็มบ้านเต็มเมืองเลย เต็มบ้านเต็มเมืองเลยแหละ อ่าแล้วอาชญากรรมเต็มบ้านเต็มเมืองแบบนี้นักท่องเที่ยวดีๆเขาจะกล้ามาไหมนักท่องเที่ยวดีๆหนีหมดเลยไม่กล้าคนดีไม่กล้ามาเที่ยวโอ้โหมันอาชญากรรมเยอะขนาดนี้ใครจะกล้ามา ใครจะไปกล้ามา มาเสร็จโดนอาชญากรรมจะไปหวังพึ่งใครกระบวนการยุติธรรมก็พึ่งไม่ได้ นะเพราะว่า พวกอาชญากรรมครองเมืองหมดแล้วใครมาเที่ยว ก็มาเหมือนกันนะพวกนักเลงการพนันมีแต่พวกคนชั่วมาเที่ยว พวกอาชญากรรมด้วยกันมาเที่ยว มาเที่ยวมันก็โอ้โหคนเหล่านี้ทำชั่วได้หมดนะ บ้านเมืองเนี่ยมันจะเจอเต็มไปด้วยโจรนะ เต็มไปด้วยคนชั่วนะวิธีการนี้ ทำทั้งหลายหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลาย แม้ถูกจับได้ อธิบายประชาชนไม่ได้ถูกจับได้เป็นไงจับได้ก็จับไปสิศาลตัดสินก็ตัดสินไปสิตัดสินว่าผิดเป็นไงป่วยครอบงำแพทย์บอกป่วย ไม่ต้องเข้าคุกอีกนอนโรงพยาบาลอีกโอ้มันช่างสบายเกินนะ เห็นไหมถ้าใครเห็นเส้นทางอันนี้นี่นะทำสามเรื่องได้นี่จบหมดประเทศไทย คนชั่วครองเมือง จบหมดคนชั่วยึดประเทศได้เลย ยึดประเทศได้เลยเนี่ยทำลายกระบวนการยุติธรรมได้นะ ครอบงำหมอได้ครอบงำกรมราชทัณฑ์ได้ นะทำลายกระบวนการยุติธรรมได้เผลอๆครอบงำไปถึงศาลเลย โอ้โห ไม่เหลือ ประเทศไม่มีเหลือ ถ้าทำได้ขนาดนั้นนะจบ ไม่มีอะไรเหลือ ยิ่งทำการพนันได้ด้วยการพนันถูกกฎหมายเลยจบเลยนี่ไม่มีเหลือเลยแค่นี้ก็เจ๊งแล้วประเทศยังไม่ต้องนับว่าการพนันนี่เขาครอบงำคนในประเทศได้อีกนะ ยังไม่นับว่าเขาสามารถที่จะหลอกล่อให้คนไปเล่นการพนันได้เยอะๆเยอะๆแล้วการพนันคนเล่นส่วนใหญ่เสียไม่ใช่ได้หรอกเสีย เสียมากก็ได้เจ๊งทั้งนั้นน่ะสิ้นเนื้อประดาตัวทั้งนั้นน่ะเพราะว่าเขาออกแบบการเล่นเนี่ยเพื่อให้เขาชนะอยู่แล้วทุกวันนี้มันเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเพื่อให้ นายทุน เจ้าของบ่อนการพนันชนะอยู่แล้วเพราะเขาตั้งบ่อนมาไม่ได้เพื่อแพ้นะไม่ได้เพื่อแบ่งเงินให้ใครนะเพื่อกอบโกยเงินนะ โอ้โหลงไปเล่นเนี่ยสิ้นเนื้อประดาตัวเลยพอสิ้นเนื้อประดาตัวไปทำไงทีเนี้ย สิ้นเนื้อประดาตัวไปก็ต้องทำชั่วได้ทุกเรื่องอ่ะบางคนฆ่าครอบครัวตายฆ่าครอบครัวแล้วฆ่าตัวเองตายบางคนก็ไปยืมเงินคนอื่นมาไม่คืนอีกยุ่งกองร้อยกันอีกบางทีก็ต้องไป โอ้ยขายยาเสพติดขายเนื้อขายตัวโอ้ทำชั่วไปสารพัดเรื่องลักขโมยฉ้อโกงปล้นจี้ฆ่าอะไร มันจะยุ่งกองร้อยไปหมดเลย ทำชั่วได้ทุกเรื่องเลยนะ นี่มันก็จะเป็นเหตุที่โอ้โหมีกสัญญีเลย อาจารย์ว่าเลวร้ายสุดแล้ว เลวร้ายสุดแล้ว มันไม่มีอะไรเลวร้ายกว่านี้อีกแล้วนั่นนี่ โอ้โหพ่อครูสมณโพธิรักษ์ถึงบอกโอ้โห เขาคิด เขาสังขารละเอียดแยบยลมากพ่อครูว่างั้นปรุงแต่งความคิด ที่จะทำชั่วนี่เก่งมากเลย โอ้โหสุดยอด สุดยอด ความเก่งที่จะ ทำชั่วได้ โอ้พ่อครูบอกเก่งกว่าเทวทัตอีก ไม่ธรรมดานะเก่งกว่าเทวทัตอีก ปรุงแต่งความคิดเหล่านี้ออกมาเพื่อที่จะ ครอบงำ สังคมประเทศชาติและก็ดูดทรัพยากรต่างๆไปเพื่อตัวเองเพื่อที่จะมีอำนาจ ครอบงำประเทศ ดูดทรัพยากรต่างๆเข้าไปหาตัวเอง นะแล้วก็ ปกครองแบบนี้ บริหารแบบนี้ นะอย่างนี้เป็นต้น พินาศ ถ้าปล่อยไปนี่ไม่เหลือประเทศไทย อาจารย์ดูอย่างเงี้ยไม่เหลือไม่มีเหลือ พินาศแน่ เพราะฉะนั้นต้องการพลังของคนไทยจำนวนมากเลยมาช่วยกัน ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ไม่เช่นนั้นข้าวยากหมากแพงไปหมดนะตกงานกันไปหมดข้าวยากหมากแพงหมดเพราะเงินจะไปรวมอยู่กับ นักการเมืองชั่วข้าราชการชั่วกลุ่มทุนชั่วพรรคพวกของเขารวมอยู่ตรงนั้นนะคนอื่นจะขาดแคลนหมดเลยนะ เราจะทำอะไรก็ต้องไปจ่ายเขาหมดนะเขาจะขูดรีดเอาขูดรีดเอาค่าใช้จ่ายจะสูง แล้วเขาจะครอบครองโอ้โหพวกกิจการที่สำคัญสำคัญสาธารณูปโภคต่างๆน้ำไฟพลังงานต่างๆ โอ้ยถนนหนทางนู่นนี่นู่นนี่เดี๋ยวก็อ้างเก็บค่าผ่านทางนู่นนี่อีกนะ มันจะสารพัดเรื่องละสารพัดอย่างนะก็จะครอบงำไปหมดเนี่ยเขาขึ้นราคาหมดตายนะ เสือนอนกินตลอดกาล เราเลือกตั้งทีไรก็ชนะทุกทีมันก็ได้เงินเยอะซื้อเสียงซื้อเสียงพวกอื่นจะตายอยู่แล้วรอรับเงินเงียบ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  ไม่มีเงินเป็นทาสเขาตลอด เขาก็ครอบงำไปตลอด แล้วเงินเขาเยอะแยะไปหมดนี่สูบไปได้หมดเลย อย่างนี้เป็นต้น ซื้อเสียงเอาซื้อเสียงเอาคนอื่นสู้ไม่ได้นะถ้าปล่อยไปก็จะหนักไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้น แล้วเศรษฐกิจมันจะพินาศหมดแหละ เศรษฐกิจก็พินาศหมด เศรษฐกิจสังคมพินาศหมด เพราะอะไรเนี่ยเงินไปอยู่กับ กลุ่มคนชั่วเยอะๆเยอะๆเยอะๆเอาประชาชนขาดเงินแต่ของแพงเชียวเพราะเขาครอบงำสาธารณูปโภคต่างๆปัจจัยจำเป็นต่างๆเขาครอบงำไปหมดขึ้นราคาไปหมด จะทำอะไรอะไรต้องไปจ่ายเงินให้เขาไปหมดโอ้โหมันลงทุนสูงไปหมด จะทำอะไรต้องไปจ่ายเงินให้เขา เพราะว่าเขามีหน้าที่อนุมัติ นักการเมืองข้าราชการมีหน้าที่อนุมัติ อย่างนี้เป็นต้นเผลอๆมีมาเฟียมาไถเงิน ไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่ข้าราชการอะไรเป็นทีมแต่เป็นทีมชั่วของพวกนั้นแหละพวกมีอำนาจทั้งหลายมาไถเงินเอาเฉยๆนี่นะ ค่าใช้จ่ายมันจะสูงมากเลยลงทุนสูงแต่ค้าขายไม่ได้เพราะแต่ละคนหมดเงินแล้ว มันก็เจ๊งไปหมดพินาศไปหมดถึงที่สุดแล้วข้าราชการก็เจ๊งเพราะไม่มีภาษีแล้วประชาชนไม่มีเงินจะจ่ายภาษีก็ไม่ได้เงินเดือน ข้าราชการก็ไม่ได้เงินเดือนก็เจ๊งระบบราชการก็พินาศหมด กลายเป็นระบบโจร โจรเลี้ยงโจรอยู่ โจรคุมหมดทุกอย่าง น่ะ นี่แหละมันจะ ดิ่งเข้าไปอยู่ตรงนี้ถ้าหยุดยั้งไม่ได้ หยุดยั้งไม่ได้ก็จะดิ่งเข้าอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้นี่มันยัง ยังสู้ได้ มวลชนคนดียังสู้ได้ เพราะอะไรเพราะก็สู้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแต่ถ้าไม่สู้ถ้าปล่อยไปมันจะเป็นสภาพนี้แต่ถ้าสู้มวลชนคนดีออกมาล้อมรวมพลังกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ ยี่สิบเอ็ดมกราคมหกแปดนี้มาล้อมรวมพลังกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ที่ หน้า หน้าทำเนียบรัฐบาล ที่บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาล บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์หน้าหน้าทำเนียบรัฐบาลฝั่งสะพานชมัยมรุเชษฐ์ คนดีต้องเสียสละเพื่อชาติครั้งใหญ่อันสำคัญยิ่ง มาล้อมรวมพลังกัน นะเพื่อที่จะคัดค้านความเลวร้ายที่ว่ามานี้ คัดค้านการทำลายกระบวนการยุติธรรมคัดค้าน นะ การพนันกาสิโนถูกกฎหมายคัดค้าน การพนันออนไลน์ถูกกฎหมาย ซึ่ง มีคนดีที่อยู่ในหน่วยงานต่างๆอยู่ในองค์กรอิสระอยู่ในสภาอยู่ในหน่วยงานต่างๆนั้นพร้อม ที่จะรับพลังความดีจากประชาชนอยู่ เพราะที่ผ่านๆมาท่านเหล่านั้นก็รับพลังความดีจากประชาชนที่ขับเคลื่อนมาอยู่แล้ว แล้วก็หยุดยั้งสิ่งเลวร้ายมาได้มากมาย นะลงโทษ แล้วก็ยับยั้งสิ่งไม่ดีมาได้เป็นลำดับลำดับ เพียงแต่ตอนนี้นั้นมันจำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่ามันเป็นการดิ้นเฮือกสุดท้ายของคนชั่ว เป็นการดิ้นเฮือกสุดท้ายของคนชั่ว ของนักการเมืองชั่วของ ทีมงานของเขา เป็นการดิ้นเฮือกสุดท้ายของเขาที่เขาจะดิ้นสุดชีวิตเลย นะเพราะฉะนั้นเขาจะ โอ้โห ทำไม่ดีสุดๆแล้วเขาจะกอบโกยอะไรอะไรต่างๆนานา อย่างการพนันนี่เขาก็จะได้ทุนไม่น้อยเลยนะถ้าเขาทำสำเร็จถ้าการพนันครั้งนี้เขาทำสำเร็จนะเขาจะได้ทุนไม่น้อยเลย จาก นักลงทุนการพนันก็จะได้ทุนไม่น้อยเลยนะ เขาทำสำเร็จปุ๊บก็ได้ทุนมหาศาลเลย อย่างนี้เป็นต้นซื้อเสียงได้สบายๆเลย เขาต้องเร่งเอาเป็นเอาตายเลยเนี่ยภายในเดือนสองเดือนเนี่ยเขาจะพยายามอนุมัติให้สำเร็จเนี่ย เร่งสุดชีวิตเขาเหมือนกันภายในเดือนสองเดือนนี้เราถึงบอกว่าภายในเดือนสองเดือนสามเดือนนี้เราต้องติดตามสถานการณ์อย่าง ไม่กระพริบตาเลยนะอย่าง กระชั้นชิดหายใจลดต้นคอกันเลยนะ รอบนี้นี่ หายใจลดต้นคอกันเลยนะเราจะ แม่จะไปโตเตะตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้ <laughs> อาจารย์นึกบอกไปใน สามเดือนนี้นี่ติดตามสถานการณ์อย่าง เข้มข้นเลยนะ กองทัพธรรมเราก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างเข้มข้นเราต้องอยู่ในกรุงเทพอยู่ใกล้กรุงเทพนี้ให้ได้มากที่สุดแบบ น่า จำเป็นเคลื่อนเมื่อไหร่เคลื่อนทันทีหน่วยรบเร็ว หน่วยเคลื่อนที่เร็วรบทันทีเลย